คู่นี้ 14,000 มีอัดฉีดอีก 1,000 ใครชนะนะฮะ ฉะนั้นก็ทำหน้าที่ให้ดีๆครับ ถ้าชนะนี่ได้รวมเบ็ดเสร็จแล้ว 15,000
เอาให้สนุกเอาให้สนุก ยกที่สองครับ เด็ดเดี่ยว แดงน้ำเงินนี่เพชรดอลล่าร์ ค่ายดียี่ห้อดังครับค่ายของ อาจารย์แชมป์แหละ
นี่เกมยกสองนะครับ อย่างต่างคนต่างไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ เกมยกสองนี่อาจจะยังไม่เข้มข้นครับ การวางแผนของทีมงานเทรนเนอร์พี่เลี้ยงครับ มวยไทยน่าจะเปิดด้วยละยก3 4 5 3 4นี่หลักๆครับ ยก5นี่ก็ส่วนมากเขาจะออกมาเต้น นี่แข้งซ้ายครับ เด็ดเดี่ยวครับ ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับทีมงานคู่มวยเสียบูลเพชรเชิงชายบุญมีบุญดีเสา เสียอินบัวแก้วอย่างนี้เจ๊ผลสองพิชัยครับ ต้องยอมรับครับ รายการเก็บบัตร ต้องอายนะครับแบบนี้ เนื่องจากหมัดมวยนี่ขึ้นมาโอ้ใส่กันหนักๆเดิมพันก็หลายคู่นะครับ อ้าวโอ้โหดักด้วยขวาเหมือนกันครับเอาเสียบซ้ายมาเด็ดเดี่ยว ทีมงานน้ำเงินบอกว่าขยับเข้าใกล้ๆครับ ให้ตามบอกว่าเอาใกล้ๆ ทางด้านเพชรดอลลาร์ก็พยายามขยับครับ นี่พับนอกไปทีเดิมครับ นี่แข้งซ้ายครับ เด็ดเดี่ยวทีมด้วยซ้ายโอ้โหแม่ทีมทำลายจังหวะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ